สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพุธที่ สิบแปด ตุลาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกยูโร สองพันยี่สิบสี่ คู่แรกครับฟินแลนด์แพ้ให้กับคาซัคสถาน หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ คู่ที่ สอง อังกฤษชนะอิตาลี สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่ สาม เซอร์เบียชนะมอนเตเนโกร สาม ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สี่ ซานมาริโนแพ้ให้กับเดนมาร์ก หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ คู่ที่ห้า มอลตาแพ้ให้กับยูเครน หนึ่ง ประตูต่อ สาม คู่ที่ เจ็ด ลิทัวเนียเสมอกับทางด้านฮังการี สอง ประตูต่อ สอง ครับ และคู่สุดท้ายไอร์แลนด์เหนือแพ้ให้กับสโลวีเนีย ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ คู่แรกครับเอกวาดอร์พบกับโคลอมเบีย คู่ที่สองอุรุกวัยพบกับบราซิล คู่ที่สามเปรูพบกับอาร์เจนตินา ศึกต่อมาเป็นของลีกลีกาโปรอาร์เจนตินา พาเทนเซ่พบกับเอสตูเดียนเตส ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกซีรีเอ บราซิล เกมิโอพบกับแอตเลติโกพาราเนเซครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ